สอนรับของฟรี Free Fire ฉลอง 4 ปีนะครับ ของฟรียกเซิร์ฟเพียบ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire ใน Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่เนาะก็เป็นกิจกรรมฉลองครบรอบ 4 ปี รับของ Free Fire ยกเซิร์ฟกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ฟังไม่ผิดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาทำให้ทุกคนทราบกันก่อนนะครับว่าคลิปเนี้ยของฟรีนะครับเยอะมากนะครับนี่เลยนะครับคลิกเข้ามาก็เห็นแล้วนะครับกิจกรรมสายฟรีนะครับก็กิจกรรมเนี่ยจะเข้ามาในวันที่ไหนบ้างนะครับ ทุกคนก็ดูตามผมเลยนะครับ นี่ วันที่ 20 อีก 5 วันนะครับ 20 ถึง 5 กันยานะครับ แล้วก็ 28 รับตัวละครทีวาฟรีนะครับ แล้วก็วันที่ 28 จบแมตช์เนี่ยเราจะได้ผลึกคิตตันนะครับ ไม่รู้ว่าจำกัด 1 ลูกหรือ 2 ลูกนะครับผม แต่บอกเลยว่า ฟรีนะครับ แล้วก็ภารกิจ 4 ปีนะครับ วันที่ 20 เหมือนกันนะครับ จนถึงวันที่ 29 นะครับ น่าจะเก็บโทเค็นนะครับ เนาะ มี skin รถนะครับ แล้วก็รวมพล 4 ปีตั้งตี้ Free Fire นะครับ ก็น่าจะเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนกลับมาตามเพื่อนกลับมาตั้งแต่วันที่28 นี่แหละนะครับ แล้วก็28 ถึงวันที่ 5 นะครับ นี่ชิงทีมชิงถ้วยกลับมานะครับ ก็คือ กิจกรรมที่แบบว่าสร้างทีมแล้วก็แข่ง 4v4 อะครับ ประมาณนั้นผมว่าคล้ายๆนั้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูทีละอันนะครับ ที่มันอัปเดตมาเนาะก็คือกีตาร์น่าจะเป็นกระเป๋านะครับ ไม่กระเป๋าก็บอร์ดเนาะระเบิดใหม่นะครับล่มเนาะแล้วก็ตาใหม่แล้วก็ชุดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวละครทีวาก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะดูตามผมไปเลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับตัวละครเนาะก็ขอบคุณ IGS นะครับ OFC นะครับนี่ขอบคุณมากนะครับผมก็ให้เอาวิดีโอมาให้ดูเนาะประมาณนี้นะครับตัวละครทีวานะครับ skill ตัวละครทีวาเนี่ยมันจะมี skill อะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะดูตัวละครกันก่อนนะครับ มาเดี๋ยวผมขอเปิด skill ตัวละครให้ดูนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวละครมันมีแล้วนะทุกคน นี่ มันอยู่ในนี้แล้วนะครับนี่Rock to my message เนี่ยพอมาประมาณนั้นนะครับผมเนาะก็ช่วยเหลือชุบเร็วขึ้น 5% เมื่อชุบสำเร็จผู้ชุบจะได้เลือด 15 หน่วยในเวลา 5 วินาทีนะครับ ก็ถือว่าเท่เลยนะตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเลยทุกคนนะครับมันสามารถชุบตัวเองได้แล้วก็เพื่อนสามารถชุบได้อยู่ในวงนะครับถ้าเราเปิด skill มันจะมีวงรอบๆนะครับ แต่ถ้าเราอยู่นอกวงเราก็ชุบตัวเองไม่ได้นะเพื่อนก็ชุบตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะครับผมต้องอยู่ในวงที่เปิดเหมือนอาโลกอะครับคล้ายๆกันแต่อันเนี้ยก็คือชุบตัวเองได้แล้วก็ได้เลือดเพิ่มด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยเนาะแต่ตัวละครทีวามาแน่นอนนะครับได้ฟรียกเซิร์ฟเลยนะนะครับโอเค เปลี่ยนกลับก่อนเปลี่ยนกลับก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราดูอีกรอบหนึ่งนะครับชุดนะครับผมไม่แน่ใจว่าชุดที่ผมให้ดูเนี่ยมันจะเป็นชุดตาม ที่ในรูปนี้หรือเปล่านะหน้ารูปนี่แหละอ่ะขึ้นรูปขึ้นวิดีโอให้ดูนะครับผมว่าน่าจะคนละชุดนะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้เนาะ ตอนนี้มันเป็นชุดสีขาวเหมือนกันนะครับแต่ชุดในหน้าจอเนี่ยนะครับที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับก็ IG เหมือนกันนะครับก็ตามเนี่ยครับทุกคนก็ดูตามนี้เลยผมว่าน่าจะคนละชุดกันนะครับ แต่ได้ฟรีนะชุดสีขาวหน้าที่พี่บอมรีวิวไปอ่ะ ประมาณนี้นะครับเนาะก็สวยเลยนะถ้ามันเป็นชุดนี้ก็ดีดีแต่มันไม่ใช่อะทุกคนนะครับ ก็น่าจะเป็นชุดหน้าล็อบบี้ปะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดผู้หญิงนะครับก็น่าจะมากิจกรรมเดียวกันนี่แหละนะครับสวยมากผมขาวนะครับ น่ารักมากนะครับชุดผู้หญิง ผมชอบนะครับนี่ดูละส่วนละส่วนกางเกงกระเป๋าขานะครับรองเท้าทรงผมสีโครงสีขาวนะครับน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับ น่ารักจริงนะผมว่าเฮ้ยสวยจริงๆแหละนะครับ ก็ขอบคุณ IG อีกรอบหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ที่ทำแบบว่าวิดีโอมาให้ดูเนาะก็ประมาณนี้ครับหลักๆสายฟรีเนาะตัวละครฟรี28นะครับแล้วก็ กระโปรงกระเป๋า กีตาร์นะครับโคตรเท่นะครับผมตัวละครชุดนะครับหลักๆมาให้เราแน่นอนนะครับประมาณนี้นะครับผมกิจกรรมสายฟรีนะแล้วก็อื่นๆนะครับก็ในร้านค้าน่าจะไม่มีอะไรละนะครับแค่สกินปืนปะเกาทรงเกาซ่าสุ่มไม่เคยออกนะครับผมสุ่มยังไงก็สุ่มไม่ออกนะครับผมก็งงเหมือนกันนะครับ ตู้อีโวเอ็ก8เหมาหมดตู้นะครับแล้วก็กล้ามทองใครยังไม่ได้สุ่มนะรีบสุ่มนะครับผมเนาะ ก็อันนี้ชุดใหม่นะครับ โอเคหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมฉลองครบรอบ4 ปี Free Fire นะครับโห4 ปีแล้วเหรอครับเนี่ยแต่พี่บอมมาเล่นตอนครบรอบ2 ปีเนาะนี่ผมเล่นมา2 ปีแล้วนะครับ Free Fire โอ้โหรู้สึกว่าผมเล่นแป๊บเดียวเองนะรู้สึกว่านานมากนะครับผมเนาะก็มีความสุขมากนะสำหรับเล่น Free Fire นะก็มีกิจกรรมอะไรดีๆมาเยอะเหมือนกันนะครับผมก็คลิปนี้ครับผมเปิดเผยไปก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่คอยดูกันนะครับผมแล้วก็รับชมเนาะของฟรีที่บอมขึ้นหน้าปกนะครับเป็นของฟรีจริงๆนะครับแล้วก็ตามที่บอมรีวิวไปในคลิปเนี่ยก็เป็นของฟรีจริงๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีฮะ โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเว็บ Spin Easy นะครับเว็บนี้คุ้มยังไงนะครับบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะฮะมีโปรโมชั่นเติมเงินด้วยนะครับเติม300ได้320เครดิตเติม500ได้550เติม 1,000 ได้ 1,200 เครดิตนะครับเติมครบปุ๊บนะครับได้เลยนะครับมีการสมัครผ่าน Facebook นะครับให้วอมออกระบบให้ดูนะครับก็สมัครนะครับแล้วก็ล็อกอิน Facebook ง่ายมากๆเลยนะครับแล้วแต่เราเลยว่าเอาที่เราสะดวกนะครับพี่บอมเติมให้เรียบร้อยละตอนนี้คือเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ500 บาทนะครับที่จริงไม่ถึงนะครับเติมไปประมาณ300นี่แหละได้เครดิตเพิ่มนะครับก็คิดดูดีๆนะครับเนาะก็เติมเครดิตง่ายๆนะครับ ผ่านเบอร์ wallet ได้เลยนะครับ08123เนี่ยเราโอนได้เลยนะครับนี่ ณัฐพลกุลสงครามนะครับ06นี่โอนได้เลยนะครับเนาะโอนเสร็จปุ๊บแล้วก็มาหน้าแรกนะครับวันนี้พี่บอมจะมาสุ่มระบบ สุ่มปักธงนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ID ปักธงนะครับ โอเคครับมีของรางวัลตามนี้นะครับไปครับสุ่มครับ มาหรือเปล่าขอเถอะ5 เครดิตนะครับผมเสียไปเหมือนเสียไปแค่10 บาทนะครับทุกคนนะก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับก็โอเคอยู่นะครับไปครับ มาแล้วแหละครับปักธง ปักธงปักปักปักยังไม่ปักครับผมยังไม่ปักเดี๋ยวปักแล้วรู้เรื่องนะครับ <laughs> ไปต่อครับเขาบอกว่าคุ้มนะครับสำหรับเว็บนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมจะได้หรือเปล่าสำหรับ ID ปักปักโอ้โหยังครับผมยังครับ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวน้องไปครับสุ่ม แล้วเราต้องมีเทคนิคต้องมีเทคนิคการสุ่ม จึ๊ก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 ปักปักปักเฮ้ยปัก ทุกคน เฮ้ยผมฝันไปหรือเปล่าใช่เหรอครับเนี่ยเฮ้ย ID ปักธงทุกคน เกิน เฮ้ยได้เลยนะครับทุกคนอ่ะถามว่าได้แล้วมันยังไปอยู่ยังไงใช่ไหมครับทุกคนกดนี่ครับดูประวัติการสุ่มนะฮะกด replay ไปรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเหมือนจะบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ครับ เห็นไหม ทุกคน ถ้าได้แล้วเราก็ติดต่อไปนะครับโคตรดีใจเลยตอนแรกผมจะมาสุ่มเพชรนะทุกคนแต่ตอนนี้ได้ให้ดีปักธงอ่ะสุ่มไป15เนี่ย เผื่อได้อีกนะครับทุกคน ได้ปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหให้เครดิตนะครับเห็นไหม นะครับทุกคน นะครับถามว่าเราได้ดีปักธงแบบนี้แล้วนะครับให้เราติดต่อไปทางไหนกดไปที่หน้าแรกนะครับ นี่แล้วก็กดติดต่อครับเพจครับแบบนี้เลยนะฮะแล้วเราก็ส่งข้อความครับ เห็นไหมทุกคนในเพจเขาก็มีอะไรติดตามเยอะนะครับเรากดถูกใจไว้เลยนะครับบอกเลยว่าสุดจริงๆนะฮะเราพิมพ์ไปครับ สวัสดีครับผมสุ่มได้ไอดีปักธงครับเนี่ย ปักธงครับดีใจมาก โอ้โห โอเคครับพี่เขาก็ตอบมาแล้วนะครับเห็นไหมครับทุกคนดูดิเพจเขาตอบมาแล้วนะครับ บอกว่ารอสักครู่นะครับโคตรดีใจทุกคน เฮ้ย นี่เราไม่ได้ฝันไปใช่ไหมครับทุกคนเราได้ท่าปักธงเนี่ยคือโคตรดีเลยนะครับ โอ้โหที่ผมไม่ได้เมคไม่ได้อะไรแล้วทุกคนดูดิเสร็จครับผมครับคุณลูกค้าเนี่ยแอดมินขอเช็คข้อมูลสักครู่นะครับเช็คเรียบร้อยแล้วยินดีด้วยนะครับนี่ทุกคนเดี๋ยวผมขอเซ็นเซอร์นะครับเขาน่าจะส่งรหัสมาให้แล้วนะครับ เอาแล้วครับทุกคนนะครับ ครับ เอาละครับรหัสเชื่อมกับ Google นะครับโอเคครับผมโอ้โหดีเลยนะครับ สุดยอดครับเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนรหัสต้องอะไรด้วยใช่ไหมครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยวโดนแฮ็กเดี๋ยวโดนแฮ็กไม่ได้ไม่ได้นะครับบอกเลยว่าของจริงนะครับ บอกเลยรอครับผมใจเต้นตุบๆแล้วครับทุกคนถ้าทุกคนได้ยินเสียงหัวใจผมคือเต้นตุบๆแล้วตอนนี้นะครับ โคตรดีใจนะฮะ โอ้โห ได้ดีอ่ะดีใจอยู่แล้วอ่ะครับทุกคนนะฮะเอาละครับเราได้แน่ๆครับทุกคนนะครับ ID นะครับเขากำลังพิมพ์นะครับเอาละครับได้มาแล้วนะครับทุกคนเห็นไหมตามนี้เลยครับสุดยอดครับผมโอ้โหขอบคุณครับ พิมพ์ก่อนนะฮะ มาครับเดี๋ยวเราลองมาเข้า ID กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนผมก็ได้ ID มาแล้วผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะครับเห็นไหม
Dice.
ทุกคนดูเอา ของจริง
Time to slice and dice.
ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
The waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.